คนไข้ซึมมาก ไม่ให้ความร่วมมือเคลียร์หูตัวเองไม่ได้ ต้องเจาะรอแป๊บนึงครับ
เอ่อหมอหมอคะ
แฟนหมอมุมมิมครับ แฟนหมอมุมมิมครับ ผมนายแพทย์โชนเจตมีชัย เป็นเดนศัลยกรรม ผมต้องการความช่วยเหลือครับ คนไข้มีอาการคาร์บอนมอนอกไซด์ poisoning ต้องให้ร่างกายได้รับออกซิเจนในปริมาณที่สูง ในแรงดันบรรยากาศที่มากกว่าปกติ ต้องเข้าเครื่องไฮเปอร์บาริกครับ
อืม แล้ว คุณหมอหน้าหล่อนี่ใคร
หมอ อี เอ็น ที ครับ คนไข้ไม่สามารถเคลียร์หูเองได้ จึงต้องทำการเจาะใส่ท่อระบาย myringotomy ครับ
อ่ะงั้นก็จัดการเลยหมอ
ครับอาจารย์
คุณรู้ได้ยังไงว่าคนไข้ต้องเจาะแก้วหูก่อน
คนไข้ไม่สามารถเคลียร์ความดันหูเองได้ ถ้าไม่เจาะอาจทำให้แก้วหูแตกได้ครับ
ความรู้พื้นฐานแน่นอย่างที่อาจารย์ประภาสว่านะ และนี่ซักประวัติคนไข้เรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าว งั้นก็ เซ็นนี่ หนังสือยืนยันรับรอง โดยหมอที่เป็นคนรับคนไข้เข้ามา
แต่ว่าผม
เอา ไม่เซ็นหรือไง จะไม่รักษาคนไข้แล้วเหรอฮะ อืม
เรียบร้อยครับอาจารย์